สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการหารยาวแบบมีเศษและตรวจคำตอบนะคะ จากคราวที่แล้วคุณครูสอนเรื่องการหารยาวแบบไม่มีเศษและการตรวจคำตอบ วันนี้มาดูซิว่าถ้าเกิดมีเศษเราจะตรวจคำตอบแบบใด ไปดูกันเลยนะคะ อ่ะก่อนที่เราจะไปเรียนการหารยาวแบบมีเศษนะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนเรื่องการหารยาวแบบไม่มีเศษจำได้ไหมคะ อ่ะยกตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่ง สามสิบหกหารสามก็เอาอะไรคะสามสิบหกซึ่งเป็นตัวตั้งอยู่ด้านในค่ะ แล้วก็ตัวหารคือสามอยู่ด้านนอก แล้วก็เริ่มหารตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะ คือสามตัวหน้าสามคูณอะไรได้สามก็คือสามคูณหนึ่ง สามคูณหนึ่งได้สามลบกันสามลบสามเหลือศูนย์ค่ะ ตัวถัดมาคือเลขหกก็ดึงลงมาเลยค่ะ หลักหน่วยนะสามคูณอะไรได้หก สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก เพราะฉะนั้นคือสองพอดีเลยใช่ไหมคะสามคูณสองได้หก หกลบหกเหลือศูนย์ค่ะ ขีดเส้นสองเส้น เพราะฉะนั้นคำตอบคือตอบสิบสองวิธีการตรวจคำตอบก็คือเอาอะไรคะ ผลหารคือสิบสองคูณกับตัวหารคือสามจะได้เท่ากับตัวตั้งคือสามสิบหกค่ะ แบบนี้นะคะสิบสองคูณสามเท่ากับสามสิบหกหรือคุณครูจะพูดว่าผลหารคูณตัวหารเท่ากับตัวตั้งค่ะ อ่ะต่อมามาลองอีกสักข้อหนึ่งนะคะแบบไม่มีเศษนะเก้าสิบสี่หารสองค่ะ เริ่มตั้งแต่อะไรคะ เอาสองหารเก้า สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สองคูณห้าได้สิบเกินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาสองคูณสี่ สองคูณสี่ได้เท่ากับแปด เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง ดึงอะไรลงมาคะสี่ที่อยู่ในหลักหน่วยกลายเป็นสิบสี่ สองคูณอะไรได้สิบสี่ เมื่อกี้เราท่องไปแล้วว่าสองคูณสี่ได้แปด ต่อมาสองคูณห้าได้สิบ สองคูณหก สิบสอง สองคูณเจ็ดได้สิบสี่พอดีเลยใช่ไหมคะ เป็นสองคูณเจ็ดได้เท่ากับสิบสี่ค่ะ เอามาลบกันสี่ลบสี่เหลือศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ขีดเส้นสองเส้น เพราะฉะนั้นคำตอบคือ สี่สิบเจ็ด ค่ะ วิธีการตรวจคำตอบก็คืออะไรคะ ผลหารคือ สี่สิบเจ็ด คูณตัวหารคือ สอง ใช่ไหมคะ สี่สิบเจ็ด คูณ สอง ศูนย์ ไม่ ศูนย์ นี่คือเศษใช่ไหมคะ ครูบอกแล้วว่าถ้า หารลงตัวคือลบกันแล้วได้ศูนย์คือไม่มีเศษไม่ต้องบวกเศษนะคะ ก็เอาแค่ อะไรคะ สี่สิบเจ็ด คูณ สอง เท่ากับตัวตั้งคือ เก้าสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู การหารยาวนะคะ แบบมีเศษกันบ้างว่าถ้ามีเศษเราจะทำยังไงกับเศษนะคะ เวลาตรวจคำตอบค่ะ อ่ะมาดูข้อที่หนึ่งนะคะ แปดร้อยเก้าสิบสาม หาร สี่ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ สี่ หาร แปด นะคะ สี่ คูณอะไรได้ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด เพราะฉะนั้นได้ สอง สี่ คูณ สอง ได้ แปด แปด ลบ แปด เหลือ ศูนย์ ตัวถัดมาหลักสิบคือเลข เก้า ค่ะ ดึงลงมา สี่ คูณอะไรได้ เก้า มีไหมคะ เมื่อกี้ สี่ คูณ สอง ได้ แปด ถ้า สี่ คูณ สาม ได้ สิบสอง เกิน เก้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องเอา สี่ คูณ สอง ค่ะ สี่ คูณ สอง ได้ แปด ค่ะ เอามาลบกัน เก้า ลบ แปด เหลือ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เราจะดึงลงมาคือหลักหน่วยนะคะ เลข สาม ค่ะ สิบ บวก สาม รวมเป็น สิบสาม เอามาดูซิ สี่ คูณอะไรได้ สิบสาม เมื่อกี้ สี่ คูณ สอง ได้ แปด สี่ คูณ สาม ได้ สิบสอง สี่ คูณ สี่ ได้ สิบหก เกินใช่ไหมคะ สี่ คูณ สี่ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเป็น สี่ คูณ สาม สี่ คูณ สาม ได้เท่ากับ สิบสอง ค่ะ ลบกัน สาม ลบ สอง เหลือ หนึ่ง หนึ่ง ลบ หนึ่ง เหลือ ศูนย์ เพราะฉะนั้นข้างล่าง หนึ่ง คือเศษแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไม่ได้ ลบกันแล้วได้เท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ อะไรคะ สองร้อยยี่สิบสาม เศษ หนึ่ง ค่ะ เอามาดูวิธีการตรวจคำตอบเหมือนเดิมเลยค่ะ ผลหารคือ สองร้อยยี่สิบสาม คูณกับตัวหารคือ สี่ แต่ว่าเป็นยังไงคะ เรามีเศษ เราจึงต้องบวกเศษ เศษคือ หนึ่ง ใช่ไหมคะ มีเลข สาม จำนวน เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะใส่วงเล็บเข้าไปนะคะ ตัวคำตอบแบบนี้ วงเล็บเปิด สองร้อยยี่สิบสาม คือผลหารใช่ไหมคะ คูณตัวหารคือ สี่ แล้วก็วงเล็บปิด บวกด้วยเศษคือ หนึ่ง ค่ะ จะได้เท่ากับตัวตั้งคือ แปดร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ งงไหมคะ ลองไปฝึกอีกสักข้อสองข้อนะคะ ไปเลยค่ะ อ่ะมาดูข้อที่สองกันนะคะ หกร้อยห้าสิบเจ็ดหารห้า เริ่มจากห้าหารหกเลยห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณสองได้สิบเกินหกใช่ไหมคะสิบเกินหกเพราะฉะนั้นเอาห้าคูณหนึ่ง ห้า หนึ่งได้ห้าลบกันค่ะหกลบห้าเหลือหนึ่ง หลักถัดไปคือหลักสิบเลขห้าใช่ไหมคะดึงลงมาค่ะกลายเป็นสิบห้า ห้าคูณอะไรได้สิบห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สามได้สิบห้าค่ะ เพราะฉะนั้นห้า สามได้สิบห้าก็มาใส่สิบห้าด้านล่างนะคะ แล้วก็มาลบกันห้าลบห้าเหลือศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ ดึงตัวสุดท้ายคือหลักอะไรคะหลักหน่วยคือเลขเจ็ดดึงลงมาค่ะ ห้าคูณอะไรได้เจ็ดเอาห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบเกินเจ็ดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นได้ห้า หนึ่ง ห้าคูณหนึ่งได้ห้า เจ็ดลบห้าเหลือ สองค่ะเพราะฉะนั้นสองกลายเป็นเศษใช่ไหมคะวิธีการตอบก็คือตอบหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเศษสองตรวจคำตอบก็คือ เอาอะไรคะ ผลหารคือหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคูณด้วยตัวหารคือห้าแล้วบวกด้วยเศษคือสองจะได้เท่ากับตัวตั้งหกร้อยห้าสิบเจ็ดอย่าลืมใส่วงเล็บนะคะแบบนี้นะวงเล็บเปิดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคูณห้าวงเล็บปิด บวกเศษสองเท่ากับตัวตั้งคือหกร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นยังไงกันบ้างคะลองอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ อ่า ข้อที่สามค่ะตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะตั้งใจดูกันนะคะเจ็ดร้อยเจ็ดหารแปดค่ะเริ่มจากแปดหารเจ็ด แปดคูณอะไรได้เจ็ด แปดคูณหนึ่งได้แปดก็เกินแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคือศูนย์ ต้องใส่ศูนย์นะเพราะว่าไม่มีตัวใดที่คูณกันแล้วเนี่ย เป็นไงคะได้เท่ากับเจ็ดเพราะว่าอะไรตัวหารคือเลขแปดตัวตั้งคือเลขเจ็ดตัวตั้งน้อยกว่าเพราะฉะนั้นหารไม่ได้ต้องใส่ศูนย์เพื่อยึดหลักไว้นะคะเสร็จแล้วเอาศูนย์ที่ได้มาคูณกับแปดค่ะศูนย์คูณแปดได้ศูนย์ค่ะเอามาลบกันเจ็ดลบศูนย์ได้เจ็ด ดึงตัวถัดมาคือหลักสิบเลขศูนย์รวมเป็นเจ็ดสิบนะคะไม่ใช่เป็นศูนย์นะต้องรวมหลักข้างหน้าด้วยนะแปดคูณอะไรได้เจ็ดสิบ แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด แปด หกสิบสี่ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง แปดคูณเก้าได้เจ็ดสิบสองเกินเจ็ดสิบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องเอาแปดคูณแปดค่ะแปดคูณแปดได้เท่าไหร่คะ อ่าถูกต้องค่ะแปดคูณแปดได้หกสิบสี่ลบกันเจ็ดสิบลบหกสิบสี่เหลือหกค่ะตัวต่อมาสุดท้ายคือหลัก อะไรคะหลักหน่วยเจ็ดตัวนั้นใช่ไหมคะดึงลงมากลายเป็นหกสิบเจ็ดเมื่อกี้เรารู้แล้วแปด แปดได้หกสิบสี่ถ้าลองแปด เก้า แปด เก้า เจ็ดสิบสองเกินหกสิบเจ็ดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ได้แปดครั้งแปดคูณแปดได้หกสิบสี่ลบกันเจ็ดลบสี่เหลือสาม หกลบหกก็เหลือศูนย์เพราะฉะนั้นก็ทำไมคะเป็นเศษสาม ขอขีดเส้นสองเส้นให้เรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะศูนย์ข้างหน้าต้องตอบไหม ไม่ตอบนะคะแต่ถ้าศูนย์ข้างหลังต้องมาตอบด้วยนะถ้าศูนย์ข้างหน้าไม่ต้องตอบแปดสิบแปดเศษเท่าไหร่คะเศษสามค่ะวิธีการตรวจคำตอบก็คืออะไร ถ้ามีเลขสามจำนวนต้องมีวงเล็บนะก็ต้องเอาอะไรคะผลหารคือแปดสิบแปด วงเล็บเปิดเห็นไหมวงเล็บเปิดแปดสิบแปดคูณตัวหารคือแปดแล้ววงเล็บปิดบวกด้วยเศษคือสามจะได้เท่ากับตัวตั้งคือเจ็ดร้อยเจ็ดค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อเราเข้าใจกันแล้วก็ลองไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะไปดูแบบฝึกหัดที่เราจะต้องทำกันเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ ดูวิธีการทำแล้วนะคะนักเรียนก็ต้องมาลองทำแบบฝึกหัดของนักเรียนเองในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนหน้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะมีทั้งหมดแปดข้อให้นักเรียนตั้งใจทำ แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเก่งต้องไปก่อนติดตามกันในคลิปหน้านะคะว่าครูเก่งจะมาสอนเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ